Mr. DIY แฟรนไชส์ร้านขายสารพัดอย่างธุรกิจแสนล้านโตไวติดจรวดในไทย เชื่อหรือไม่ครับว่าโมเดลร้านขายสินค้าไลฟ์สไตล์สินค้าจิปาถะราคาไม่แพงนั้นเกิดขึ้นอย่างมากมายในไทย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากประเทศมาเลเซีย ไทย จีน ญี่ปุ่น อาทิเช่นนะครับ Mr. DIY โมชิโมชิ มูจิ ไดโซ มินิโซ มินิโมโน เป็นธุรกิจที่ขายสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับ ราคาไม่กี่สิบกี่ร้อยบาท บรรยากาศร้านก็ไม่ได้ดูคึกคักมากมาย แต่มียอดขายหลักพันหลักหมื่นล้านบาทครับ ตอนนี้ถ้าถามว่าร้านค้าปลีกสินค้าจิปาถะแบรนด์ไหนมีสินค้าครอบคลุมมากที่สุดไปซื้อที่เดียวได้ครบทุกอย่าง ไม่ต้องไปร้านอื่นก็คงหนีไม่พ้น Mr. DIY ร้านโลโก้สีเหลืองมีตัวการ์ตูนรูปค้อนยกนิ้วโป้งให้ เป็นร้านขายอุปกรณ์ซ่อมแซมตกแต่งบ้านสินค้าจิปาถะจากประเทศมาเลเซีย คู่แข่ง Mr. DIY ในไทยนั้นแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ คือ 1. ร้านขายสินค้าราคาถูก หรือที่เมื่อก่อนเราเรียกว่าสินค้าราคาเดียว สินค้าไลฟ์สไตล์ gift shop ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้าง เช่นโมชิโมชิมูจิไดโซมินิโซ 2. ร้านขายวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน เช่น Home Pro Global House และไทยวัสดุ โดย Mr. DIY นั้นวางตัวเองอยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 กลุ่มนะครับ คือเน้นขายของตกแต่งซ่อมแซมบ้าน และสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใช้ในชีวิตประจำวันกว่า 20,000 รายการ ไม่ถึงกับเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์เหมือนกับมินิโซ และก็ไม่ได้ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่เหมือนกับ Home Pro หรือไทยวัสดุ กลยุทธ์ Mr. DIY ที่วางตัวเองอยู่กึ่งกลางนั้นทรงพลังขนาดไหน ทำไมถึงโกยรายได้ปี 2023 กว่า 12,832 ล้านบาท แถมเติบโตแบบก้าวกระโดดในไทย ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้น Mr. DIY แบรนด์ Mr. DIY นั้นเกิดขึ้นในปี 2005 ในประเทศมาเลเซีย ผู้ก่อตั้งคือคุณทันยูเย่ เห็นว่าชาวมาเลเซียนั้นเสียเวลานานมากเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมแซมและตกแต่งบ้านในแต่ละครั้ง ไปร้านที่ 1 ไม่มีก็ต้องไปร้านที่ 2 จึงปิ๊งไอเดียที่จะเปิดร้านขายอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านแบบครบวงจร มีสินค้าทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการใน 1 ร้าน Mr. DIY สาขาแรกเปิดเป็นห้องแถวเล็กๆ คูหาเดียวในกัวลาลัมเปอร์ ขายอุปกรณ์เครื่องมือช่างเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กในราคาสบายกระเป๋า ต่อมาได้เพิ่มสินค้าที่จำเป็นในหมวดพ่อบ้านแม่บ้าน และได้กระแสตอบรับที่ดีในเวลาสั้น เพียงแค่ 1 ปี Mr. DIY มีถึง 3 สาขา ต่อมาในปี 2009 เปิดสาขาในศูนย์การค้า ทุกสาขาในห้างนั้นผลตอบรับดีเกินคาด ยอดขายเติบโตแบบก้าวกระโดด จนปลายปี 2020 Mr. DIY นั้นเติบโตจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นมาเลเซียได้ ผ่านไป 20 ปี Mr. DIY กลายเป็นร้านค้าปลีกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซีย ภายใต้ชื่อ Mr. DIY Group M Bernard มูลค่าตลาดสิ้นเดือนกันยายน 2024 อยู่ที่ 4.67 พันล้านเหรียญสหรัฐหรือ 1.5 แสนล้านบาท มี 1,000 สาขา ครองส่วนแบ่งตลาดกว่า 90% ในประเทศ Mr. DIY นั้นยังแตกแบรนด์ลูกอีก 2 แบรนด์คือ Mr. Toy ร้านขายของเล่นราคาถูก และ Mr. Dollar ร้านขายสินค้าจิปาถะ ตอนนี้ Mr. DIY มีสาขากว่า 2,700 แห่งใน 11 ประเทศ ทั้งในยุโรปและอาเซียน เช่น มาเลเซีย ไทย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ บรูไน อินโดนีเซีย สเปน ตุรกี กัมพูชา อินเดีย เวียดนาม เผยกลยุทธ์ Mr. DIY บุกตลาดไทย
มิสเตอร์ DIY ในประเทศไทยอยู่ภายใต้การบริหารงานของบริษัท Mr. DIY Holding ประเทศไทยจำกัด โดยไทยเป็นประเทศแรกที่ Mr. DIY บุกตลาดต่างประเทศเข้ามาเมื่อปี 2016 สาขาแรกเปิดอยู่ที่ซีคอนบางแค ได้ผลตอบรับดีไม่ต่างจากมาเลเซีย ภายใน 1 ปีมีถึง 50 สาขา โมเดลการขยายสาขาแบ่งเป็น 3 รูปแบบคือ 1. จับมือพันธมิตรเปิดร้านในห้างค้าปลีกหรือศูนย์การค้าอาทิโลตัสเซ็นทรัลบิ๊กซีเป็นต้น 2. รูปแบบ Stand Alone ในทำเลใกล้ที่พักอาศัยย่านชุมชน 3. รูปแบบ Express โมเดลขนาดเล็กในทำเลย่านธุรกิจ เลือกสินค้าขายดีมาจำหน่าย ปัจจุบัน Mr. DIY มีสาขาในไทยกว่า 900 สาขาใน 74 จังหวัด ในปี 2025 เดินหน้าขยายสาขาต่อภายใต้งบ 2,000 ล้านบาท เพื่อเปิดอีก 200 สาขา เน้นโมเดล Stand Alone มากขึ้น เพื่อช่วยให้ลูกค้ามีความสะดวกเข้าถึงง่าย เมื่อถึงสิ้นปี 2025 Mr. DIY จะมีทั้งหมด 1,100 สาขา ครบทั้ง 77 จังหวัด ปัจจุบันยังเหลือ 3 จังหวัดยังไม่เปิด เริ่มไตรมาสแรกปี 2025 เปิดที่แม่ฮ่องสอน 2 สาขา พังงา 1 สาขา และยะลา 1 สาขา
เน้นย้ำนะครับว่า Mr. DIY บริษัทแม่เป็นผู้ลงทุนเองในทุกสาขาไม่ใช่ระบบแฟรนไชส์ โดยจากข้อมูลนะครับ Mr. DIY สาขาในภาคกลางรวมถึงกรุงเทพนั้นทำยอดขายดีที่สุด 40% รองลงมาเป็นภาคอีสาน แต่ละสาขามียอดซื้อเฉลี่ย 160 บาทต่อคน ราคาเฉลี่ยชิ้นละ 40 บาท หมวดสินค้าที่ขายดีที่สุดคือสินค้ากลุ่มเครื่องใช้ในครัวเรือนและฮาร์ดแวร์ และที่สำคัญตอนนี้ Mr. DIY ในไทยนั้นเป็นตลาดประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแซงหน้ามาเลเซียประเทศบ้านเกิดแล้วครับ
ส่องรายได้ Mr. DIY ในไทย จากการตรวจสอบข้อมูลทางการเงินของบริษัทในช่วงการนำเสนอ IPO พบว่าปี 2021 มีรายได้ 7,182 ล้านบาท กำไร 836 ล้านบาท ปี 2022 มีรายได้ 9,941 ล้านบาท กำไร 1,051 ล้านบาท ปี 2023 มีรายได้ 12,832 ล้านบาท กำไร 1,381 ล้านบาท ไตรมาส 2 ปี 2024 มีรายได้ 7,567 ล้านบาท กำไร 794 ล้านบาท
เร่งสปีดเพิ่มสาขาใหม่ Mr. DIY โตเร็วติดจรวดในไทย 1. กลยุทธ์ขายราคาถูกครบวงจรตามสโลแกน always low price ราคาถูกคุ้มค่าเสมอ ขายถูกกว่าร้านอื่นในตลาด 25% ทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย 2. One Stop Shopping ตอบโจทย์ลูกค้าที่อยากซื้อสินค้าหลายอย่างในที่เดียวกัน ทำให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อสินค้าจากหลายๆร้าน 3. กระจายสาขาและเพิ่มช่องทางการขาย โดยในช่วงแรก Mr. DIY ในไทยนั้นจะเน้นเปิดในห้าง นับจากนี้ต่อไปจะเปิดสาขา Standalone ให้มากขึ้น 4. ทำการตลาด localized marketing ออกแคมเปญให้ตอบโจทย์ลูกค้าในท้องถิ่น 5. การมีเครือข่ายซัพพลายเออร์ขนาดใหญ่ ทั้งจากจีนและหลายประเทศในเอเชียกว่า 800 ราย คอยป้อนสินค้าให้ในแต่ละสาขา แถมยังได้ราคาต่ำเนื่องจากสั่งสินค้าเป็นจำนวนมากหรือ economy of scale ที่เมื่อผลิตสินค้ามากในระดับหนึ่ง จะส่งผลให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลงเรื่อยๆ ตามปริมาณการผลิตที่เพิ่มขึ้นทำให้บริษัทมี cost effective คุ้มทุน และยังทำให้ต้นทุนค่าสินค้าต่อหน่วยลดลงสำหรับผู้บริโภคอีกด้วย แม้กลยุทธ์ที่ทำให้ Mr. DIY เติบโตในไทยจะไม่ได้ก๊อปปี้ความสำเร็จจากมาเลเซียมาแบบเป๊ะๆ แต่ก็ถือได้ว่ามาแบบถูกทาง เมื่อดูจากยอดขายและกำไรในปีที่ผ่านมา เพราะคู่แข่งทางตรงที่ขายสินค้าแนวนี้ยังหาไม่เจอ มีแต่คู่แข่งทางอ้อม หาก Mr. DIY สามารถลดราคาตาม positioning ในการมอบสินค้าที่มีราคาถูกคุ้มเสมอ กระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ เกิดความภักดีต่อแบรนด์ ก็น่าจะสร้างการเติบโตในระยะยาว ทำให้ได้เปรียบในการแข่งขัน ซึ่งเชื่อว่าน่าจะกลายเป็นร้านค้าปลีกชั้นนำของภูมิภาคอาเซียนได้
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187